สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ นี้มันบรรยากาศนะคะแม่ค่ะฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ ตก ทุก ตกทั้งคืนเลยนะคะ เมื่อวานก็ทั้งวันนะคะ วันนี้ก็มาดู สวัสดีแม่แม่จ้า วันนี้ก็มาดูสองสาวของเรานะคะ บรรยากาศตอนเช้าเช้าอากาศฝนตกนะคะ ตอนเช้าเช้าบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ฝนตกนะคะ แม่ดอกรักป้าเพนะคะ ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ต้องอยู่กับบ้านเฝ้ากับเรือนนะคะนี่ ป้าเพคนสวย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้ สวัสดีแม่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพลาย ทองคูณนะคะ มาพบกับแม่ดอกรักป้าเพนะคะนี่ วันนี้ก็มาลงคลิปให้แม่ได้ชมก่อนนะคะ ดอกรักกับป้าเพบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะนี่ น้องก็เราก็ทำความสะอาด ที่หลับที่นอนนะคะ ให้ป้าเพแม่ดอกรักเรียบร้อยแล้วเราก็ เอาหญ้าเอาน้ำให้น้องกินตอนเช้าๆนะคะนี่ ดูบรรยากาศฝนก็ลงเม็ดนะคะ ตลอดคืนเลยนะคะนี่ ดูเขาหันตูดใส่กันนะคะ แม่ดอกรักฝั่งข้างหน้า ป้าเพอยู่ฝั่งนี้นะคะนี่ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ คงไม่มีแดดนะคะ วันนี้นะคะ ดูแล้วนะคะ คงจะไม่มีแดดนะคะ เพราะว่าท้องฟ้ามืดมัวนะคะ ตกมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ และก็คืนนี้ก็ทั้งคืนนะคะ ยังไม่หยุดเลยนะคะ พายุเข้านะคะ ดอกรักกับป้าเพก็ อยู่กับร่มนะคะ ไปเดินไปไหนไม่ได้นะคะนี่ ป้าแพรสวัสดีหน่อยค่ะ ทักทายแม่ๆ หน่อยเร็ว เอาสวัสดีหน่อยลูกเร็วๆ สวัสดีจ้าที่สวย สวัสดีจ้าตอนเช้านะคะ เอาสวัสดีค่ะ เอาสวัสดีนะลูก ย่อเสียงหน่อยเร็วๆ สวัสดีจ้าเร็ว เสียง ไม่เสียงเลยค่ะแม่จ๋า คงจะสลืม คงจะหลงหลงลืมลืม อยู่นะคะนี่ เอาสวัสดีจ้าสวยๆ ก่อน เร็วๆ เร็วๆ ทักทายแม่หน่อยลูก เสียง ย่อสวยๆ สวยๆ อีกลูก สวยอีก สวัสดีแม่ตอนเช้านะคะ อันนี้ดูดอกรักนะคะ ดอกรักจะมีเสียงไหมเนาะ เอาดอกรัก เสียงหน่อยลูก เร็ว จ้าหน่อย สวัสดีค่ะ เสียง เสียงหน่อย บนสูง เสียง สวยๆ สวัสดีตอนเช้านะคะ ก็มาพบกับสองสาวนะคะ บรรยากาศครึ้มฝนตกนะคะนี่ วันนี้ดอกรักก็มาทักทายพูดคุยกับแม่ๆ นะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ อุ้ย ป้าแพรเราตัวใหญ่มากเลยนะคะ สูงนะคะ ตัวดำ ผิวดำปึ๊ดเลยนะคะเนี่ย เอาย่อหน่อยลูก มา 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 วันนี้ก็มาดูสองสาวกันจ้า บรรยากาศฝนตกนะคะเนี่ย วันนี้ดอกรักเสียงไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้องก็ ถ่ายท้องนะคะ ถ่ายเหลว เดี๋ยวนี้ปกติแล้วนะคะ กินได้แล้วนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะ
ได้ขานะ
อันนี้มาดูแม่ดอกละป้าเพนะคะ
ขานะ
สวัสดีจ้าสวยๆลูก
เดี๋ยวขาสวยแล้ว โอ้ไม่ข้างล่าง เลย
เพราะว่าหน้าฝนนะคะ หน้าฝนหญ้ามันก็จะเขียวนะคะ แม่ดอกรักเขาก็จะเริ่ม เป็นช่วงนี้นะคะนี่ เป็นช่วงนี้หน้าฝนนะคะ อันนี้เขาก็หายแล้วปกติแล้วเป็นได้2 วันนะคะ เป็นได้2 วัน เขาก็ไม่ซึมไม่อะไรนะคะเขาก็กินได้ตลอดนะคะ ปกติ ดีขึ้นแล้วนะคะ เมื่อวานนะคะก็เป็นคิวของแม่ดอกรักนะคะ ที่ตรวจสุขภาพนะคะ ทุกปีนะคะ ช้างเขาจะเข้าตรวจสุขภาพเวลาเดือนกันยายนนะคะนี่ แม่ดอกรักก็เป็นคิวแม่ดอกรัก53นะคะ ได้เข้าตรวจ สุขภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปด้วยนะคะ แล้วก็จะทำต่อสัญญาเดือนตุลาเดือนหน้านะคะนี่ สวัสดีค่ะแม่ค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้สองสาวสองพี่น้องนะคะ นะคะ แม่ขาวันนี้ก็มาชมดอกรักกับป้าแพรนะคะ บรรยากาศเช้าๆนะคะเนี่ย อันนี้ก็สองสาวก็อากาศดีมากเลยฝนตกนะคะ ตกมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงป่านนี้นะคะ ยังไม่หยุดเลยนะคะนี่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปของแม่ดอกรักกับป้าแพรนะคะ สวัสดีจ้า